อ่าเราเตรียมเครื่องมือว่ะตอนนี้เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวอ่าวัตถุดิบที่เขาจะทำวันนี้คือ
เตรียมตัว ทำขนมจีบค่ะไส้ไก่
ขนมขนมขนมจีบไส้ไก่เนาะ
เจ้า
นะครับ
มาทำจากไส้ไก่
ครับแรงบันดาลใจที่เอาขนมจีบไส้ไก่นี่คืออย่างนี้ครับเนี่ย
ไก่ว่าง คือการเป็นการต่อยอดจากไก่ที่เราเลี้ยงอะค่ะ
อ๋อเป็นการต่อยอดจากไก่ที่เขาเลี้ยง
เจ้าไก่ก็จะเป็นเนื้อไก่อันนี้เป็นส่วนอก
อ๋อเป็นส่วนอกเนื้อเนื้อต้องเป็นเนื้อส่วนอกเนาะ
เจ้า เจ้าเป็นถ้าจะให้ดีต้องเป็นเนื้อส่วนอกว่าคนเฒ่ากินไม่ได้
อ่าลำดับต่อไปครับ เครื่องปรุงพร้อม
เจ้า
คนพร้อม นะครับเริ่มแรกจาก
เครื่อง เครื่องเครื่องปรุงเราจะมี เอ่ออยู่สองสามอย่างค่ะ
ครับเครื่องปรุงหนึ่ง
เครื่องปรุงอันนี้คืออย่างแรกคือไก่บด ไก่เราต้องเอาไปเจ้าไก่บด
ไก่บดเนาะ
เนื้อไก่บดสองจะเป็นแครอท
สอง แครอท
แครอทนี่คือสีสันของไส้ต่างในมันแล้วก็จะมีตัวไอ้ตั้งชาย
ครับ อ๋อ ตั้งชายด้วย
เจ้าตั้งชาย
ตั้งตั้งชายนี่ก็คือสีเหลืองๆน้อยๆเดียวหอมๆแล้วเนาะ
อ่าอันนี้ค่ะตั้งชาย
อ๋อตอนนี้คือตั้งชายอ๋อนี่คือตั้งชาย
ค่ะนี่คือตัวตั้งชาย
โอเคครับแล้วก็ทีนี้
เจ้ามีตั้งชายมีแครอท
แครอท
มีไก่
มีไก่
เนี่ยค่ะหลักละแล้วก็ที่อันสำคัญคือไอ้ตัวนี้
อ่าสำคัญสุดทางของเขาฟังเนอะ
ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้คือสามเกลอค่ะ
สามเกลือ
สามเกลอส่วนใหญ่ถ้าอันนี้ก็คือรากผักชีกระเทียมนี่ถ้าเอาจะลงมือเลยนะคะ
อ่าเริ่มแรกเอาเลยครับอ้าวใส่มันนะครับเดี๋ยวใส่มันเอาหนึ่ง
เอาเนื้อ เอาไก่เจ้าเอาไก่เทลงไปหมดเลยค่ะ
เอาไก่ใส่กะละมังอ่ะรับแรกหนึ่งไก่กะละมังเอาเอาหยอกเลยครับ
เจ้า
อ่าอันที่สองอันที่สองระดับที่สอง
จะเป็นไอ้ ตั้งตั้งชายกับแครอทค่ะ
ตั้งชายกับแครอทอ่าตั้งชายกับแครอทใส่เลยครับ
เจ้า อ่าหมดเลยค่ะ เจ้าใส่หมดเลย
อันดับที่สาม
แครอท
นะครับแครอทแครอทอ้าว
เจ้า
อันดับที่สี่
ไอตัวเนี้ยค่ะสามเกลอใช่
สามเกลืออ่าอันดับที่สี่สามเกลือ
เจ้า
อ่า
ผสมเลยค่ะ
อ้าวผสมเลยขย้ำขย้ำอ่ะ
ค่ะขย้ำขย้ำไปเลย
โอเคนะครับเอาเลยครับ
อันนี้จะเป็นส่วนผสมที่เราจะจะปรุงนะคะ มัน
ครับเอาเลยครับส่วนผสมที่จะปรุงเริ่มแรกต้อง ชั่งก่อน
ค่ะมันต้องชั่งอันปริมาณอันนี้มันค่ะมันใส่ ส่วนผสมของมันเครื่องปรุงมันจะมีน้ำตาลซีอิ๊วขาวน้ำตาลเนี่ยจะใช้อยู่ร้อยยี่สิบห้ากรัม เพราะว่ามันแบบได้อันนี้มา
อ่า
อ่าร้อยยี่สิบห้าเอาใส่ตอนหนึ่งหนึ่งอัน
โอเคนะครับอ่า
เจ้าหมดเลยมันจะให้รสเค็มค่ะเราจะแบบ
อ๋อได้รสเค็ม
เจ้าเราจะเอาเอาความเค็ม
ได้รสเค็มนะครับ
ความมันจากมันนี้ก่อน
หน้าตาสีสัน
เจ้า
สีที่มันเกิดขึ้น นะครับ สีที่มันเกิดขึ้นคือสีของแครอทเนาะ
ค่ะ แค แครอทเจ้า
โอ้
เวลาไปห่อเวลานี้มามันก็จะอร่อย สุดท้ายคือซีอิ๊วขาว
สุดท้ายเครื่องปรุงเครื่องปรุงอ่ะ
ค่ะซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวอะไรครับซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนี่จะอยู่หกสิบค่ะ
ใส่เพิ่มน้ำปลา
เย็นๆอันเพื่อเพื่อเพื่อตัวใหญ่ ใส่แป้งมันเข้าไปให้มันเกาะตัวกันอันนี้ไปก่อน
ลองนะคะ
จะได้ครับ
เอาตรงมุมมันก่อน จีบมุมมันเข้ามา
อ๋อจีบมุมเข้ามา
อ่าบีบเข้ามาใช่แล้วทำมือที่อ่าอีกก็ได้ อ่าใช่ให้มันอันนี้เนาะให้มันซุกดีๆอ่ะ